สวัสดีค่ะ ปุ๊ก-จงกล พลาฤทธิ์นะคะ Fashion Director นิตยสาร Vogue ประเทศไทยค่ะ วันนี้ค่ะ ปุ๊กจะมาแชร์ Beauty Item ที่ถือว่าเป็น Favorite ประจำปีนี้ของปุ๊กนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยปุ๊กเลือกจากชิ้นที่ปุ๊กใช้เป็นประจำทุกวัน แล้วก็ใช้เพื่อที่จะตอบโจทย์ Lifestyle ของเราด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเดินทาง แล้วก็การทำงานที่ต้องออกกองตั้งแต่เช้าจรดเย็นค่ะ ซึ่งเราก็ต้องเจอสภาพแบบของอากาศหรือว่ามลภาวะที่มันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักๆเลยในการเลือกสกินแคร์ของปุ๊กเนี่ยปุ๊กจะเลือกในเรื่องของการบำรุงที่ล้ำลึก ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ protect แล้วก็ซ่อมแซมผิวไปในตัวด้วย รวมถึง Makeup นะคะก็ต้องเป็นอะไรที่สามารถที่จะอยู่ได้ตลอดทั้งวัน แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีส่วนในเรื่องของการบำรุงผิวด้วยค่ะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัว boost ผิวของปุ๊กเลยค่ะ นั่นก็คือ The Elixir ของ Augustinus Bader ค่ะ ซึ่งตัวนี้ปุ๊กใช้เป็น Pre Serum นะคะ ใช้ทุกวัน ก็คือหลังจากที่เราทำความสะอาดหน้าโทนเนอร์เสร็จแล้วปุ๊กก็จะใช้ตัวนี้เลย หลังจากนั้นเนี่ยค่อยใช้ตัวบำรุงถัดๆไป ซึ่งปุ๊กมองว่าเขาเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการเสริมประสิทธิภาพให้กับการบำรุงผิวอะค่ะ เพื่อให้การทำงานของสกินแคร์ทุกตัวเนี่ยมันทำงานได้ดีมากขึ้นนะคะ ซึ่งส่วนผสมหลักก็คือ TFC8 แน่นอนนะคะ ที่เป็นเอกสิทธิ์ Augustinus Bader ค่ะ แล้วก็มีการผสมผสานในส่วนของเพปไทด์ต่างๆ ที่มีประโยชน์กับผิวค่ะ และนี่ก็คืออีกหนึ่งตัวโปรดเลยนะคะ เพราะว่าปุ๊กเพิ่งได้เริ่มลองใช้ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเป็นแฟนของ La Prairie อยู่แล้ว แต่ว่าตัวนี้ก็คือตัว Life Matrix O Rejuvenation Cream นะคะ ซึ่งเพิ่งออกใหม่เลย ซึ่งครีมตัวนี้เขาเป็นเหมือน longevity cream อะค่ะ คือเขาสามารถที่จะบำบัดแล้วก็ซ่อมแซมไปได้ถึงเซลล์ผิวเลยนะคะ ทำให้ผิวของเราเนี่ยไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรก็ตามเนี่ย เขาจะสามารถเข้าไปแก้ได้อย่างตรงจุดมากขึ้น อย่างปุ๊กจะใช้ตัวนี้เวลาที่ปุ๊กรู้สึกว่าผิวแห้งมากๆ หรือว่ารู้สึกว่าผิวไม่กระชับเลย พอใช้ตัวนี้ก็จะสามารถแก้ผิวหรือว่ากู้ผิวเนี่ยได้แบบรวดเร็วอะค่ะ และสำหรับชิ้นถัดมานะคะ ชิ้นนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งแบรนด์โปรดของปุ๊กจากทางฝั่งญี่ปุ่นค่ะ นั่นก็คือตัว BA7 Lotion ของ Polar ค่ะ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นน้ำตบโลชั่นที่ช่วยมากๆสำหรับใครที่มีปัญหาผิวแห้งมากๆนะคะ เพราะว่าอย่างปุ๊กจะใช้เวลาเดินทางแล้วแบบเจออากาศหนาวๆ ซึ่งพอใช้โลชั่นตัวนี้จะรู้สึกเลยว่าผิวชุ่มชื้นแล้วก็ฟูเลย ใช้ก่อนแต่งหน้าก็ได้ หรือว่าจะใช้แบบระหว่างวัน จริงๆใช้ระหว่างวันเนี่ยเนื้อเขาก็ค่อนข้างแบบซึมง่ายค่ะ สามารถที่จะมาแทบระหว่างวันเพื่อให้ผิวเรานุ่มชุ่มชื้นได้ด้วยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ถือว่าเป็นตัวโปรดประจำปีนี้เลยค่ะ และอีกหนึ่งชิ้นนะคะที่เรียกว่าเป็นไอเทมที่ขาดไม่ได้ของปุ๊กเพราะว่าปุ๊กเนี่ยพกติดตัวตลอดเวลานั่นก็คือ Hydra Beauty Essence Mist ตัวนี้ของ Chanel ค่ะ ปุ๊กว่ามันเป็น เป็นชิ้นที่สามารถใช้ได้หลายโอกาสนะคะ บางทีปุ๊กก็ใช้ก่อนแต่งหน้า หรือว่าใช้หลังที่แต่งหน้าเสร็จเพื่อที่จะล็อกเมคอัพ แล้วก็เพื่อเติมความชุ่มชื้นระหว่างวันได้ทั้งวันเลยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยเขายังมีกลิ่นหอมอ่อนๆที่ทำให้เรารู้สึกสดชื่นด้วยค่ะ และสำหรับในบางวันนะคะที่ต้องออกแดดหรือว่าต้องไปเจอมลภาวะเยอะๆเนี่ยกลับบ้านปุ๊กก็จะใช้นี่เลยเป็นแมสค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเทมที่สาวๆไม่ควรมองข้ามเลย เพราะว่านอกจากการบำรุงสกินแคร์ทั่วไปแล้วเนี่ยการใช้แมสเนี่ยมันจะเป็นเรื่องการบำรุงที่มัน intensive มากยิ่งขึ้นนะคะ อย่างปุ๊กจะใช้ตัวนี้ค่ะ เป็นของ Biologique Recherche นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเรียกว่า Mask VIP O2 ซึ่งเป็นตัวเด่นของเขาเลยค่ะ เพราะว่าเขาจะช่วยเติมออกซิเจนให้กับผิวทำให้ผิวของเราเนี่ยดูสดใสเปล่งปลั่งแล้วก็ดูชุ่มชื่นขึ้นทันทีค่ะ และมาในส่วนของ Beauty Gadget โปรดประจำปีนี้ของปุ๊กนะคะ อย่างปีที่แล้วเนี่ยถ้าใครได้ดูเนี่ยจะเห็นว่าปุ๊กใช้ตัว FAQ 102 ค่ะ ซึ่งปีนี้ก็ยังตกเป็นของ FAQ อยู่นะคะ แต่ว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดเลยค่ะ นั่นก็คือตัว Light Therapy ซึ่งเป็นหน้ากาก LED นะคะ ชื่อว่า FAQ 202 นั่นเองค่ะ ซึ่งความพิเศษของเขาแน่นอนค่ะ ก็คือเขาเป็นการบำบัดผิวด้วยแสงนะคะ ซึ่งก็จะมีแสงเนี่ย8สีด้วยกัน ซึ่งสามารถเลือกใช้ได้เลยตามปัญหาที่เรามีนะคะ อย่างปุ๊กก็จะเลือกเป็นแบบแสงสีแดงอันนี้นะคะ เพราะว่าแสงสีแดงเนี่ยจะเหมาะมากๆสำหรับคนที่เริ่มมีปัญหาริ้วรอย รูขุมขนไม่กระชับ แล้วก็ความหย่อนคล้อยต่างๆ ซึ่งแสงสีแดงเนี่ยเขาจะช่วยเราได้ดีค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีแสงอีกหลายสีนะคะ นี่เปลี่ยนสีได้แล้วก็ชอบมากๆเพราะว่าใช้งานง่ายค่ะอย่างตัวนี้นะคะปุ๊กจะใช้วันละ 15 นาทีค่ะ จะเป็นใช้ช่วงตอนเช้าหลังตื่นนอนก็ได้นะคะ หรือแม้แต่ช่วงก่อนนอนก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ใช้งานง่ายน้ำหนักเบานะคะ แล้วก็สามารถใช้แบบแมนนวลก็ได้ หรือจะใช้ลิงก์กับแอปก็ได้ค่ะ มาในส่วนของเมคอัพกันบ้างนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยนอกจากการบำรุงผิวเนี่ยเมคอัพก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันระหว่างวันนะคะ อย่างปุ๊กเนี่ยปุ๊กจะเน้นหาชิ้นที่สามารถที่จะ touch up ระหว่างวันได้แล้วก็ติดทนนานค่ะ อย่างปุ๊กจะใช้ตัว Tom Ford ตัวนี้นะคะ ซึ่งปุ๊กชอบเนื้อเพราะเขาเป็นเนื้อแบบ soft matte แล้วก็ blurring ก็คือช่วยในเรื่องของการพรางรูขุมขนในเรื่องของริ้วรอยได้ด้วยนะคะเดียวกันเนี่ยก็ให้เนื้อที่แบบเนียนเป็นธรรมชาติ แล้วก็ไม่วาวจนเกินไป คือถ้าสำหรับคนที่มีผิวหน้าค่อนข้างมันปุ๊กแนะนำเลยตัวนี้นะคะ มันจะสามารถช่วยคุมมันระหว่างวันได้ด้วย แล้วก็ ทาไปแล้วเนี่ยผิวกริบแล้วก็เรียบเนียนมากๆค่ะ มากันที่ชิ้นถัดมานะคะ ชิ้นนี้เนี่ยเป็นไอเทมที่ต้องบอกว่าปุ๊กถูกป้ายยามาจากช่างแต่งหน้าอีกทีหนึ่งค่ะ ก็คือตัว Artist Concealer Palette ตัวนี้ของจองแซมุนค่ะ ต้องบอกเลยว่าเป็นคอนซีลเลอร์ที่ครบถ้วนนะคะกับทุกปัญหาผิว เพราะว่าเขามี palette สีที่หลากหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบเรามีปัญหารอยคล้ำใต้ตา หรือมีรอยสิวรอยแดงรอยดำอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะเลือกใช้หรือว่า blend แต่ละสีเนี่ยเพื่อที่จะให้ตอบโจทย์กับการที่เราอยากจะปกปิดว่าเรามีปัญหาอะไรของผิวนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่เพิ่งเริ่มใช้แล้วก็ติดใจมากๆเลยค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าปุ๊กจะให้ความสำคัญกับเมคอัพที่ติดทนนาน ซึ่งในส่วนของลิปสติกค่ะต้องให้ตัวนี้เลยนั่นก็คือกิโกะนะคะ ตัวนี้เนี่ยชื่อว่ารุ่น Unlimited Double Touch นะคะ เห็นไหมคะเขามี 2 ด้าน ซึ่งด้านหนึ่งเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็น base นะคะ ซึ่งจะมีเนื้อแบบ matte ซึ่งติดทนมากๆนะคะ ถ้าใครได้เคยลองใช้จะรู้เลยว่าทานกาแฟหรือทานอาหารก็ยังสีไม่หลุดนะคะ แต่ความพิเศษของเขาก็คือ gloss ที่อยู่อีกด้านหนึ่งที่เราจะใช้ top บน base เนี่ยยิ่งติดทนเหมือนกันค่ะ บางที gloss เนี่ยจะมีปัญหาว่าแบบหลุดง่ายใช่ไหมคะ แต่ว่า gloss ตัวนี้ของกิโกะเนี่ยติดทนไม่ว่าจะแบบผ่านไปตลอดทั้งวันนะคะ ริมฝีปากก็ยังดูอวบอิ่มอยู่ค่ะ อย่างที่รู้กันนะคะว่าปีนี้เนี่ยเรื่องของ wellness เนี่ยกำลังเป็นอะไรที่คนพูดถึงกันเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำหอมกลิ่นโปรดของปุ๊กประจำปีนี้ปุ๊กก็เลยยกให้กับตัวนี้ของปันปุริค่ะ ซึ่งเขาเป็นน้ำหอมที่อยู่ในซีรีส์ The Wellness Fragrance Series ของปันปุริเขานะคะ ความพิเศษของน้ำหอมซีรีส์นี้นะคะ เพราะว่าเขาได้ร่วมมือกับผู้เชี่ยวชาญเรื่องประสาทวิทยาเนี่ยเพื่อในการคิดค้นกลิ่นที่จะช่วยในเรื่องของการบำบัดจิตใจได้ค่ะ โดยกลิ่นนี้นะคะ ชื่อว่ากลิ่น Intention ค่ะ กลิ่นนี้เนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของการปลอบประโลม แล้วก็ทำให้จิตใจของเราเนี่ยรู้สึกสงบแล้วก็ผ่อนคลายค่ะ นอกจาก Skincare Makeup นะคะ อีกหนึ่ง item ที่ไม่ควรมองข้ามเลยนั่นก็คือในเรื่องของ hair care นั่นเองค่ะ อย่างปุ๊กปุ๊กจะมีตัวนี้ค่ะ ที่ถือว่าเป็น favorite ประจำปีนี้เลย เรียกว่าเป็นชิ้นที่ปุ๊กเนี่ยพกติดตัวตลอดเวลา ไม่ว่าจะใช้ในเรื่องของการเดินทาง หรือว่าในชีวิตประจำวันทุกวันเลยนะคะ ซึ่ง Hair Mist ตัวนี้นะคะ เขาจะเป็นตัวที่สามารถ protect ผมของเราเนี่ยจากการทำลายต่างๆ ไม่ว่าจะจากแสงแดดนะคะ มลภาวะ รวมไปถึงสำหรับคนที่ชอบว่ายน้ำเนี่ยนะคะ สามารถที่จะฉีดก่อนลงสระว่ายน้ำหรือแม้แต่ลงทะเลได้ด้วย ซึ่งเขาจะสามารถปกป้องผมของเราเนี่ยจากการทำลายต่างๆของสารเคมีด้วยค่ะ ก็ถือเป็นไอเทมโปรดชิ้นสุดท้ายสำหรับปีนี้ของปุ๊กค่ะ และนอกจากไอเทมชิ้นโปรดนะคะ ถ้าพูดถึงสถานที่ที่ปุ๊กเลือกที่จะไปเพื่อดูแลตัวเองเป็นประจำเนี่ยก็คงต้องเป็น Smith Clinic ค่ะ จริงๆแล้ว Smith Clinic เนี่ยปุ๊กไม่ได้ไปแค่ดูแลในเรื่องของผิวเท่านั้นค่ะ แต่ว่าปุ๊กจะให้ความสำคัญในเรื่องของ longevity ด้วย ซึ่งคุณหมอโอ๊กเนี่ยจะเป็นคนที่ให้คำปรึกษาด้าน longevity ได้ดีมากๆ ไม่ว่าจะในเรื่องของการแบบตรวจเลือดเพื่อที่ ดูว่าสภาพร่างกายเราเป็นยังไง มีการให้วิตามินที่เหมาะสมกับร่างกาย หรือแม้แต่ในช่วงที่ปุ๊กเดินทางเยอะๆอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาการ jet lag หรือว่าการที่ immunity เราค่อนข้างแบบ drop เราก็จะสามารถไปดริปวิตามินได้ด้วยนะคะ รวมถึงได้วิตามินเสริมให้เหมาะกับแต่ละช่วงที่สภาวะร่างกายเราเจอด้วยค่ะ และนี่ก็คือ Editors' Favorite ประจำปีนี้ของปุ๊กนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงที่มี Lifestyle แบบไหน ทั้งการทำงานหรือแม้แต่วันหยุดพักผ่อน แค่เลือกสิ่งที่เหมาะกับตัวเองและทำความเข้าใจ คุณก็จะสามารถสวยในแบบของตัวเองได้แล้วค่ะ